ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง เป็นจังใดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา ทางซ้ายที่9 นาฬิกาก็จะเข้าตาขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามองและจะใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผิวชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผิวชายผิวดำมันก็จะตาย
ไม่มองไม่ได้เลยคนดีแค่เพียงเธอยิ้มและมองมาสายตาอ่อนหวานกำลังดีอยากอยู่แบบนี้ตลอดกาลเธอมาจากไหนช่วยบอกทีเป็นคนอีสานหรือคนกลางเงินทองของอ้ายไม่ค่อยมีแต่ความภักดีนี่ให้เธออย่าทำอย่างนั้นตาคู่นั้นมันทำให้ฉันหยุดมองเธอไม่ได้เลยเธอทำฉันเขินเธอเดินมาหา แล้วต่อจากนั้นเวลาก็หยุดหมุนเลย